กราบสวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกับ KhaiHoM แล้วก็เกม คุกกี้รัน อีกครั้งนะครับ โอเค มาดูกัน วันนี้เรามาแนะนำตัวใหม่นะครับ คุกกี้ ร็อคสตาร์ ใช่ไหม คุกกี้ร็อคสตาร์ ครับ เพชร ในส่วนของเพชร รู้สึกว่าจะไม่มีเพชรเพิ่มมาใหม่นะครับ สัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงไม่มีเพิ่มมา ดังนั้นผมเลยมองว่าน่าจะเล่นเป็น ลองตัวนี้ดีกว่า สมบัติแน่นอนนะต้องใช้ดูดนะครับ อันนี้ชนได้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีลูกอะไรตกลงมานะครับ โอเค ไม่เอาดีกว่า โอเค มาลองเล่นกันเลยว่าตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ไป รู้สึกว่าถ้าสไลด์นะครับ สไลด์ ต้องสไลด์เท่านั้นนะครับ เราจะชาร์จใช่ไหมครับ แล้วก็ปล่อยออกมา บูม สไลด์แล้วก็ปล่อยออกมาเนี่ย ก็จะได้ เรียกว่าอะไรเดีย เยลลี่หรือเปล่า เป็นเยลลี่ของไอ้เจ้าตัวนี้แล้วกัน ถ้ายิ่งอัพเยอะก็จะชาร์จเร็วนะครับ อ๋อ มันไม่ทะลุนี่หว่า นึกว่ามันทะลุ นึกว่ามันจะทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ ฮึบ บุ้ม ถือว่าเลือกคอมโบถูกนะครับ เพราะว่าถ้าได้ไอ้เจ้าวิ่งวิ่งแล้วมันจะไม่ชนละ อ้าวพังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องชาร์จให้เต็มใช่ไหม ก็ว่าอยู่นะครับ ว่าเคยเห็นว่าเขาใช้กันแล้วมันพังนะครับ แล้วก็บินขึ้นมาเก็บเหรียญเพลินๆไปเลย คุกกี้ร็อคสตาร์นะครับ ไม่มีเพชรใหม่เลย ไม่แน่อาจจะมาแพทหน้า หรือเปล่า ปกติแล้วตัวใหม่ก็จะมาคู่กับเพชรใหม่ใช่ไหมครับ สัตว์เลี้ยง เรียกเพชร เดี๋ยวไปสับสนกับคิตตันอีกนะครับ และหลายคนเรียกคิตตันว่าเพชรนะครับ ผมก็คนหนึ่ง ก็รูปมันเป็นเพชรใช่ไหมครับ หนูเมื่อกี้หลายร้อยเหรียญเลยเสียฟรี อ๋อได้ขึ้นโบนัสชามอีกแล้ว ฉันจะบินบินไปได้ดังนก ถ้าใช้ตัวนางฟ้าก็จะดูดหมดนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง ว่าเรามาลอง ร็อคสตาร์กันอยู่นะครับ ฮือบุ่มวูดบุ่ม อุ้ยชนหลายทีแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับคุกกี้ร็อคสตาร์ ไม่แน่ใจว่าแต้มมันเยอะหรือเปล่าเนี่ย ถ้าได้สัก7-8 ล้านนี่แปลว่าเยอะละ น่าจะไม่ถึงเพราะว่าผมชนไปหลายทีพอสมควรนะครับ ไม่ถึงด้วยตัวเองครับโทษคุกกี้ไม่ได้ นะครับโอ้โหหัวใจ นะครับผมก็คุกกี้ร็อคสตาร์ประมาณนี้นะครับก็ ใครว่างๆก็ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ KhaiHoM กราบสวัสดีครับผม